ตลาดจะตลาด
ดู
เชิญมาลองชิมดู
ขนมนำเข้าทางนี้จ้ะ
เชิญมาลองดู
ทองหยิบทองหยอดฝอยทอง
สวยค่ะ
ทุกอย่างขายยี่สิบอีแปะ เอาอาจารย์อาจารย์ตลาดฮะ
ข้างหน้ามีหมู่บ้านอยู่ด้วย
หมู่บ้านนะ
อาจารย์อยากจะพักที่นี่สักคืน
หนุนกันหน่อยสิจ๊ะ
ได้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 
ทางนี้จ้ะทางนี้
พี่ชายขอถามหน่อยสิที่นี่ที่ไหนเหรอ
ปีศาจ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 หนีแล้วปีศาจ
หนีแล้วปีศาจไหนไอ้ ปีศาจนะเจ้าต้องหาปีศาจอะไรกันวะเนี่ยวิ่งหมดเลย แอบดูเหรอแอบดูไอ้หนวด
ปีศาจปีศาจปีศาจจะเป็นปีศาจ
ปีศาจอะไรดู
ปีศาจ
ดีข้าเป็นหลวงจีนไม่ใช่ขนมจีนนะเจ้าในที่ปีศาจข้าเป็นหลวงจีนไว้
เฮ้ย
เฮ้ย
มารยาทสิ
อาจารย์อาจารย์ดูสิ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 เขาเสียไม่ยากข้าก่อนอะไรเห็นไหมเนี่ย
นี่นี่
ทำไม มาโอ้ยเปื้อนมาเลยเนี่ยจับเขาเปื้อนเลยแล้วมันที่
เดี๋ยวเดี๋ยวประสบ
มันไส้
ประสบท่านนี้ไม่ต้องกลัวนะคือข้าเป็นพระที่เดินทางผ่านมาแค่อยากจะถามว่าที่นี่คือที่ไหน
คือที่นี่เป็นเขตแคว้นอุซิจัง
อืม
คนครึ่งหมู่บ้านแซ่เกาเลยชื่อหมู่บ้านเกาเหลาจวง นี่คราวนี้ปล่อยข้าไปได้หรือยังอะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหยุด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 จะไปไม่ได้ถ้าทางเจ้าเหมือนว่าจะรีบไปบอกมาจะไปไหนอ่ะ
ปล่อย
บอกก็ไม่ให้ไปอ่ะอยู่เนี่ยจับเสื้อ
ปล่อยข้านะเฮ้ยอะไรกันเนี่ย
พ่อหนวด
วันนี้ซวยเป็นบ้าเลยอ่ะ
ซวยอ่ะ
เฮ้ย ก็ได้ข้าบอกให้ก็ได้ ข้าเป็นพ่อบ้านเกาไทกงข้าชื่อเกาไฉ ไทกงกับมีลูกสาวคนหนึ่งสามปีก่อนถูกปีศาจจับตัวไป
เฮ้ยปีศาจเนี่ย
ดูสิข้าจะรับคำสั่งในท่านให้เชิญยอดคนมาเพื่อปราบเจ้าปีศาจแต่นั้นมาเจอปีศาจนั่นเองตั้งแต่เช้าเลยเนี่ย
เจ้านะไม่ต้องเดินทางไปหายอดคนหรอกแต่ไม่ต้องใช้เงินด้วยเราไปบอกนายเจ้าว่าเราเป็นพระมาจากต้าถังถนัดการปราบมารปีศาจด้วยอ่ะ
อ๋อจริงเหรอ ปราบปีศาจได้ด้วยเหรอ
จริงแท้แน่นอนถ้าไม่จริงให้เจ้าเป็นหลานข้าเลยเอ้า
นายท่าน
ไอ้พ่อบ้านซื่อบื้อกลับมาทำไมฉันลืมแกไปหมดแล้ว
นายท่านใจเย็นก่อนข้าเจอแล้ว
เจออะไรเจอแล้ว
นี่อยู่ข้างนอกนี่เองอะ
เอาเร็วดิเชิญเข้ามาเลยให้ไวเลยเอาเร็ว
แต่ซื้อทั้งสองเชิญ
อาจารย์มาเลยที่นี้ใครพูดเดินเพลงกันเนี่ย
อ้าวชัดเลย ปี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  ปีศาจ ไอ้พ่อบ้านสักกระบวย
นี่ดูดิดูดิ
ปีศาจที่ไล่ไปไปอยู่แล้วนี่ยังจะหามาให้ข้าอีกตัวเลยมันน่าโมโหนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาขึ้นไปนู่นไว้
อยู่มาจนปูนนี้ยังจะโง่ง่าเวก
โอ้โห
ในท่านเขาชมอ่ะ
เฮ้ยวัดคนจากภายนอกอย่างนี้มันถูกเลยยังไงอ่ะซุนหงอคงจอมอิทธิฤทธิ์ช่วยปราบปีศาจทวงลูกสาวให้ได้ก็พอแล้วจะมาสนหน้าตาข้าทำไม
งอคงอย่าเสียมารยาทสิ
เฮ้ยแหมเยอะ
ท่านผมพูดดูเหตุผลนะ
เออเออมันก็จริงนะเออเออคือเดี๋ยวนะ ไม่ทราบว่าท่านมาจากที่ไหนกัน
อามิตรพุทธ อาตมากับศิษย์มาจากตะวันออกเพื่อไปอัญเชิญพระไตรปิฎก
ไตรปิฎกรู้จักป่ะ
เป็นพระมาจากแดนไกลมันต้องมีอะไรดีๆแน่ๆเลยทีเดียวเชียวล่ะนะ
เจ้าของขลังหรือไง
งั้นงั้นงั้นเชิญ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 
อาจารย์อาจารย์อาจารย์เนอะเนอะ
เออได้โปรดใต้สื่อโปรดช่วยลูกสาว
ใจเย็นๆ
เดี๋ยวลุกขึ้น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 ลุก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 ให้ลุกขึ้น
นะ
อ่าลุกขึ้นนั่งนั่งนั่งก่อนลุกขึ้นไปนั่งก่อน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 
เอาฉายไปได้น้ำชามาเร็วเข้าไป
นั่งนั่งนั่ง
น้ำชา
นั่งกันได้พอข้าข้าไม่นั่งข้าใช้ยันไว้ยันไว้ยันไว้นะอาจารย์เนอะ
ประสบปีศาจนั่นน่ะมันมาจากที่ไหน
ที่ไหน
แล้วใช้วิธีอะไรโปรดเล่าเพื่อให้ศิษย์อาตมาไปจับตัว
ศิษย์อยากรู้บอกมาบอกมาพูดมาพูดมาเลย
เล่ายาวหน่อยนะ
ยาวไปเลยยาวแล้ว
ข้ามันโชคร้าย มีลูกสาวทั้งสามคน ลูกคนโตลูกคนรองแต่งงานกับคนในหมู่บ้านแห่งนี้ คนเล็กที่ชื่อชุยหลันน่ะตอนแรกนะคิดจะหาลูกเขยมาคอยช่วยเหลือดูแลครอบครัว แต่ว่ามาสามปีก่อนมีชายหนุ่มคนหนึ่งบอกว่าเป็นคนบนเขาฝูหลิงแซ่ตือไม่มีพ่อแม่ไม่มีพี่น้องชายหญิงบอกว่ายินดีมาเป็นลูกเขยบ้านข้านะข้าเองก็เห็นเขาเป็นคนซื่อก็เลยตอบตกลงไอ้ตอนที่เพิ่งมาอยู่เนี่ยนะก็ขยันขันแข็งดีอยู่หรอกนะทำนาปลูกข้าวไม่ต้องใช้วัวไถนะเวลาเก็บเกี่ยวเนี่ยก็ไม่ต้องใช้เคียวด้วยมาแข็งแรงอย่างกับซุปเปอร์แมนยังไงอย่างนั้น
เยอะไปไหมเนี่ย
ดีจริงๆเลยทีเดียว
สุดยอด
เออแต่ที่แปลกก็คือเขาเอาแต่ทำงานกลางคืนนอนตอนกลางวัน
เอ๊ะ ปีศาจนั่นคงกลัวว่าตอนกลางวันจะถูกคนจับได้หรอมั้ง